นะครับ
ทดลองใช้ดูก่อนชอบใจยังไงแล้วบอกทางเจ้าหน้าที่ได้เลย
ตั้งจิตตั้งใจใครว่าดังก็จะได้รวยร้อยล้านใครว่าขมุบขมิบความไม่รวยนะ
ทรายทาสีทาถูเนาะ ขัดยอกแปลงตัดตกทอง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อันนี้ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่ง นะครับส่วนน้ำมัน
พูดตาม
ว่าของร้อยแปดอันนี้ของดี
ดังๆ
นะครับ ใครที่ปวดหลังนะครับปวดหัวเข่าปวดเอวเป็นต้นนะครับใช้นวดนะครับบางคนบอกว่าดื่มก็ได้ทานก็ดีนะครับ แบบก็ขวด
ต่อไปว่าตามนะลูก
ท่านสนใจก็เป็นช่วง
อิมัง
อิมัง
ราคา
พุทธปาทัง
คือเขาหาน้ำมันตัวอย่าง
พุทธปาตัง
ให้ไปไถแบบ
สัจจะ
สัจจะ
นี้เนื่องจากหลวงพ่อเก่านะครับ
คาละเวนะ
ภาระเวนะ
จังหวัดไป มันก่อนในอากาศจะเย็นนะครับ
วันทานะ
วันทานะ
น้ำมันเนี่ยเฉพาะกับความเย็น
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ที่ประเทศไทยนะครับนวด
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
เมื่อเราไป
อิมัง
ตั้งตากแดดบ้างกลางแจ้ง
อิมัง
พุทธปาทัง
นะครับ
พุทธปาตัง
สัจจะ
มาสวย
สัจจะ
คาละเวนะ
นะครับเพื่อก็
คาระเวนะ
ไม่ต้องตกใจนะครับไม่เสียแน่นอน
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นะมามิหัง
เจ้าหน้าที่
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
พุทธปาทัง
พุทธปาตัง
ใครที่ยังไม่ได้เข้าไป
สัจจะ
สัจจะ
คาละเวนะ
ติดต่อ
คาระเวนะ
ที่คุณแม่
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสักการะบูชา
เครื่องสักการะบูชา
แด่รอยพระพุทธบาท
แด่รอยพระพุทธบาท
บนยอดเขาคิชฌกูฏ
ไม่มีแผ่นรอง
บนยอดเขาคิชฌกูฏ
จังหวัดจันทบุรี
จังหวัดจันทบุรี
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นมหาเศรษฐี
เป็นมหาเศรษฐี
มั่งมีเงินทอง
มั่งมีเงินทอง
เงินทองไหลมาเทมา
เงินทองไหลมาเทมา
ดุจดังสายน้ำแม่พระคงคา
บัตรแรกปัจจัยนะครับเดินตรงไป
ดุจดามสายน้ำแม่พระคงคา
นะฮะจะมี
ไหลมาไม่ขาดสาย
ตั้งอยู่นะครับ
ไหลมาไม่ขาดฉาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายกัน
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมดทุกข์หมดโศก
ที่นะครับ
หมดทุกบทโศก
หมดโรคหมดภัย
ได้
หมดโรคหมดภัย
ภัยอันตรายไม่มี
ภัยอันตรายไม่มี
ตลอดกาลนานเทิน
ของใส่ปัจจัยกันนะฮะ
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตกแต่ง
ต่อจากนี้ก้มหน้า
ส้มเนาะ
สา
อธิษฐานขอพรด้วยตัวเอง
ธุ
สติ๊กเกอร์สีส้มนะครับต้อง
ขอหนึ่งพรหนึ่งคำหนึ่งปรารถนา
สำหรับทำบุญใส่ปัจจัยนะครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนทุกท่าน
โพเงินโพทองหยิบได้เลยนะฮะ
เชิญอธิษฐานครับ
ได้เลยรวมถึงแผ่นทองด้วย ตามตัวอย่างที่ทางเจ้าหน้าที่เขาได้ปักไว้นะครับนี่คือตัวอย่างคือหนึ่งชุดนะฮะเออโพเงินโพทองแผ่นทองต่อหนึ่งท่านนะครับ เตรียมกันให้ครบ
โอ้หลายหลายอยู่
เรามีโอกาส